โอ้ยจะนอนจะแนน ไม่ได้เอากระเป๋านั้นมาเนาะ กระเป๋าแบบสะพายหลังน่ะ สะพายแบบหลังอ่ะ วันนี้มาเที่ยวภูภูชีฟ้า ภูชีฟ้าจังหวัดเชียงรายจ้าอำเภอเวียงแก่นจ้า เดี๋ยวกดนะห้ามกด ห้ามปิดเด้อ เนี่ยเนี่ยมีการเขย่าขยิบ
อ้อยอึ่งเอานู่นแล้ว